พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
มาดูขั้นตอนการสอยซ่อนด้ายกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ในการเย็บได้แก่ ด้าย เข็มมือ เข็มหมุด และกรรไกร ขั้นตอนที่สอง ร้อยด้ายเส้นคู่ใส่รูเข็ม หรือการสนเข็มแล้วขมวดปมนะครับ ขั้นตอนที่สาม พันริมผ้าทบสองครั้ง ขั้นตอนที่สี่ ใช้เข็มหมุดกลัดตามแนวพับ ขั้นตอนที่ห้า เนาตามแนวพับ ขั้นตอนที่หก สอยซ่อนด้ายริมขอบผ้าจนสิ้นสุดการเย็บ ผูกปมด้ายให้แน่นแล้วตัดปลายที่เหลือทิ้ง ขั้นตอนที่เจ็ด เลาะด้ายเนาออก